เอา พ่อใหญ่ฮิโน่
ยัง
เจ้าเบิ่งดูนี่ เส้นผมผู้ใดเนี่ย
เอา เส้นผมมันสิไปฮู้จักบอกว่าของผู้ใดเนาะก็คือกันเบิดนั่นล่ะ
เมื่อวานเจ้าเอารถข่อยไปแหมกลับมาคือมีเส้นผมมาเอาเส้นผมสีดำพร้อม
ปาดเมื่อวานข่อยเอารถไปว่านี่แหม รถคันนี่ มันก็มีคนใช้อยู่สองคนก็มีเจ้ากับข่อยเท่านั้น มันสิเส้นผมผู้ใดเจ้ามันก็ของเจ้าหั่นนั่นตัว
สิของข่อยได้จังไหนข่อยวัดเบิ่งแล้วของข่อยน่ะผมสีน้ำตาลทองอันนี้สีดำปืดเลยแหมยาวพร้อม
อ้าวมันก็ดำเปิดตัวเขาบำรุงดีเนาะก็คือของเจ้าของเจ้ามันผมแจกไปผมบ่มีน้ำหนักตัวนั้น
ระวังนะอย่าให้ข่อยหู้นะ อย่านะอย่านะ พอเห็นเส้นผมแล้วข่อยสิไปหาอีกอย่านะอย่าให้ข่อยหู้นะ
ของเจ้าละหันเจ้าสิไปถามข่อยเฮ็ดหยัง จะมีคนสองคนหนึ่งเนาะ
ถ้าข่อยจับได้แล้วเจ้าบ่มีบ่อนอยู่แน่นอนข่อยสิบอกให้เด้อ
โอ้ย
จำไว้เด้อเจ้าอย่ามาคิดตัวข่อยข่อยสิบอกให้
ไปสิมานั่งอยู่นี่เนาะ
เออ
เอา ยังเอกบาดนี่ฮะ
ตามประตู
โอ้ย เนาะเน่ามึงเอ้ย พอเสร็จผมเส้นน้อยๆหนึ่งว่างอยู่ไสมึงก็หาเห็น ประตูบานบักใหญ่นึงมันคือบ่เห็น เป็นไอ้ซัวแท้ ตาดีคักเนาะมึงนี่เนาะ
ป้าดบ่แม่นแตกแล้วบ่
มานี่ดูมานี่ดูไม่เบิ่งดู
ป้าดแตกคักๆ
น้ำเกิดเรียกไรยากแต่น้ำเส้นผมไร
โตขึ้นมาทันทีเลย เป็นน้ำเจ้าละ
หาเรื่องผู้อื่นเป็นยังไงบาดนี่